สวัสดีค่ะ ที่นี่คือหัตถกรรมหินอ่อนบ้านพรานค่ะ โดยดิฉันเยาวเรศ เลาหะจินดาค่ะ เป็นผู้ดูแลกิจการนี้ต่อจากคุณพ่อค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านเข้าไปชมข้างในนะคะ ร้านเราจะเป็นร้านแรกของอำเภอพรานกระต่ายค่ะเอ่อเริ่มติดเริ่มทำร้านนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ โดยคุณพ่อเป็นผู้บุกเบิกกิจการเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์หินอ่อนเป็นที่แรกของอำเภอพรานกระต่ายค่ะ ร้านของเราก็จุดเริ่มต้นน่ะก็มาจากการที่ว่าคุณพ่อไปเห็นเศษหินอ่อนที่เหลือทิ้งเหลือใช้ แล้วก็มีเลยมีความรู้สึกว่ามันน่าเสียดาย หินเนี่ยน่าจะเอามาใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีก แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับคนที่คนหนุ่มคนสาวในชุมชนที่แทนที่จะต้องไปทำงานในกรุงเทพก็มาทำธุรกิจทำงานในบ้านเราอยู่ใกล้บ้านไม่ต้องย้ายถิ่นฐานไปไหนค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้ ก็แรกๆเราก็ทำเริ่มตั้งแต่ทำพวกแจกันทำอของที่ระลึกที่ทับกระดาษก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แกะสลักเป็นสิงสาราสัตว์ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไว้ขายเป็นที่ระลึก จากนั้นมาก็พัฒนาเป็นของชิ้นใหญ่ๆขึ้นค่ะ เป็นพวกโต๊ะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ ของตกแต่งบ้านชิ้นใหญ่มากขึ้น ส่วนใหญ่เราก็จะทำงานตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งอะค่ะ ผลงานหลักๆที่เราเคยทำที่ผ่านมารุ่นสมัยคุณพ่อนี่ก็คือทำปราสาททองคำของวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี โดยที่ชั้นล่างเนี่ย จะกรุด้วยหินอ่อนตามเสาเป็นหินอ่อนทำบันไดเป็นแกรนิตอะไรเนี่ยทั้งหมดเป็นฝีมือของคุณพ่อทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะเริ่มต้นมาจากตรงนั้น อันดับต่อมาก็จะเป็นผลงานพวก แท่นพระประธาน ซุ้มเสมา แล้วก็ แท่นเจดีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางที ตามที่ลูกค้าต้องการอยู่บ่อยๆ มานี่ก็คืออ่าเป็นผลงานหลักๆที่เป็นหัวใจอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแท่นเจดีย์ใหญ่ๆค่ะ อันนี้จะอยู่ที่จังหวัดแพร่ อันนี้จะใช้ด้วยเครื่องตีบัวสำเร็จรูปนะคะ ใช้เครื่องตีบัวจะไม่ได้ใช้มือเจีย ความคมของบัวเนี่ยจะคือจะเด่นชัดมากกว่าการใช้มือเจีย ลักษณะเจดีย์แบบนี้ก็จะเป็นรายการตามสั่งของลูกค้าที่สั่งเจดีย์เป็นทรง ทรงระฆังคว่ำเป็นทรงโบราณนะคะ งานแกะสลักงานกลึงอะไรอย่างนี้เราก็รับทำตามสั่งได้หมดทุกอย่างเลยค่ะราคาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาย่อมเยาทำราคาส่งให้ลูกค้าค่ะ ก็คือเอาจริงๆจะต้องพูดก่อนว่าธรรมชาติของหินอ่อนที่พรานกระต่ายเนี่ยคนทั่วไปจะชอบคิดว่ามีแต่สีชมพูแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะมีทั้งสีเทาสีเขียวจะมีสีหลากหลายสีน้ำผึ้งอ่าอย่างหินน้ำผึ้งตัวนี้นี่ก็เป็นหินของพรานกระต่ายเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเขาจะเรียกว่าหินสีน้ำผึ้ง อันนี้จะเรียกว่าสีเขียวสามกษัตริย์เวลาเราจะเลือกเนี่ยคุณสมบัติของหินแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความแข็งความอ่าความอ่อนของแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกัน หินสีชมพูเนี่ยจะเป็นหินชนิดที่ ได้รับความนิยมเพราะว่ามีจำนวนเยอะที่สุดแต่ว่าความแข็งเนี่ยก็จะจะสู้สีเขียวเนี่ยไม่ได้สีเขียวนี่จะแข็งสุดราคาก็จะแพงหน่อยค่ะขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าด้วยค่ะว่าลูกค้าชอบสีหินประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีหน้าที่หาให้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ มีคนต่างประเทศมาสั่งค่ะแต่ไม่ได้ถึงระดับส่งออกนอกค่ะ ความจำกัดของของหนึ่งระยะเวลาสองวัตถุดิบแล้วก็สามเรื่องเรื่องมาตรฐานของแรงงานเนี่ยเรายังไม่ได้ถึงกับว่าได้มาตรฐานมากเพียงพอที่จะส่งออกนอกที่แบบจำนวนเยอะๆเพราะว่า ขีดจำกัดของลูกค้าที่จะส่งนอกเนี่ยเขาจะต้องมีขีดจำกัดว่า ปริมาณต้องทำได้เยอะตามเวลากำหนดและคุณภาพต้องเหมือนกันทุกชิ้น อันนี้เราจะมีปัญหาเพราะว่างานทุกชิ้นของเราเนี่ยมันจะเป็นงาน handmade บางครั้งอ่ะ คนกึงหรือคนเจียเจียสองชิ้นบางทีก็อาจจะมีความไม่เท่ากันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแนวทางพระพุทธศาสนาค่ะเยอะค่ะก็คือว่าหนึ่ง ราคาที่เราทำกับทางวัดกับพระพระสงฆ์เนี่ยจะเป็นราคาที่เราค่อนข้างที่จะเน้นทำบุญด้วยเป็นหลัก ก็คือจะเอาราคาที่พออยู่ได้เพราะฉะนั้นแล้วฝีมือที่เกี่ยวกับ ทำงานเกี่ยวกับวัดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทางวัดเนี่ยต้องการฝีมือที่ค่อนข้างปราณีตเราก็จะต้องพยายามค่อยๆแกะสลักหรือว่าอะไรเงี้ยทางทางวัดก็จะต้องส่วนใหญ่จะชอบค่ะถ้าเป็นจำพวกแท่นเจดีย์หรือว่าแท่นพระประธานเนี่ยค่ะก็คือคนงานจะต้องไปกินอยู่ที่หน้างานเลย โดยที่เราตีบัวสำเร็จรูปเป็นแท่งไปแล้วก็ไปติดตั้งที่นู่นตามตามความยากง่ายของหน้างานค่ะ อยากจะขอขอแนะนำว่าอำเภอพรานกระต่ายเนี่ยมี สินค้าโอท็อปที่มีคุณภาพดีสวยงามราคาถูกย่อมเยาอยู่อีกเยอะมากมายค่ะอยากจะเชิญชวนผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านเนี่ยให้หันมาสนใจผลิตภัณฑ์ของประเทศของเราจังหวัดของเราเพื่อที่ว่าจะได้ช่วยพัฒนาแรงงานเศรษฐกิจอะไรต่างๆของคนในชุมชนนี้ให้มีรายได้ที่ดีมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยค่ะสามารถติดตามได้ในเพจของ เฟซบุ๊กนะคะชื่อเพจร้านเลยค่ะหัตถกรรมหินอ่อนบ้านพรานได้เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้าห้า เจ็ดหกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ ศูนย์แปดสาม หนึ่งหกหนึ่ง หกห้าห้าเก้า ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ